ความฝันครั้งสำคัญก่อนตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย ความฝันครั้งสำคัญมหาสุบินห้าอย่าง ได้ปรากฏแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ห้าอย่างคืออะไรบ้าง มหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันเป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงที่สมุทรด้านตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงที่สมุทรด้านทักษิณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ สอง หญ้าคางอกขึ้นจากสะดือ ขึ้นไปสูงจดฟ้า ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบินข้อที่สอง ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อแต่ก่อนการตรัสรู้ หญ้าคางอกขึ้นจากสะดือ ขึ้นไปสูงจดฟ้า ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบินข้อที่สอง หนอนทั้งหลายมีสีขาว หัวดำ คลานขึ้นมาตามเท้า จนถึงเข่า นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สาม นกทั้งหลายสี่จำพวก มีสีต่างๆกัน มาแล้วจากทิศทั้งสี่ หมอบลงที่ใกล้เท้า แล้วกลายเป็นสีขาวหมด นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ ตถาคตได้เดินไปบนอุจจาระกองใหญ่เหมือนภูเขา อุจจาระไม่ได้เปื้อนเลย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่ห้า มหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่ามหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันเป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงที่สมุทรด้านทิศตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงในสมุทรด้านทักษิณนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ส่วนข้อที่ว่าหญ้าคางอกจากสะดือขึ้นไปสู่จรดฟ้า เป็นมหาสุบินข้อที่สอง เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้พร้อม ซึ่งอริยะอัฏฐังคิกมรรค แล้วประกาศเพียงไร แก่มนุษย์และเทวดาขึ้นไปถึงพรหม ส่วนข้อที่หนอนทั้งหลายมีสีขาวหัวดำ คลานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเขานั้น เป็นมหาสุบินข้อที่สาม เพื่อให้รู้ข้อที่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวเป็นอันมาก ถึงตถาคตเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ส่วนข้อที่ว่านกสี่จำพวกมีสีต่างๆกัน มาจากทิศทั้งสี่ หมอบลงที่เท้า แล้วกลายเป็นสีขาวหมดนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ เพื่อให้รู้ข้อที่วรรณะสี่จำพวกเหล่านี้ คือกษัตริย์ พราหมณ์ เวท สูตร ได้ออกจากเรือนมาบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อย่างไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าได้ ข้อที่ว่าตถาคตเดินไปบนอุจจาระกองใหญ่เหมือนภูเขา อุจจาระไม่เปื้อนเลยนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่ห้า เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตเป็นผู้มีลาภในบริขาร คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลนปัจจยะเภสัชทั้งหลาย แต่ตถาคตไม่ติดจมไม่หมกใจในลาภนั้น เมื่อบริโภคก็บริโภคด้วยความเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ได้ อาการแห่งการตรัสรู้ ราชกุมาร ครั้นเรากลืนกินอาหารหยาบ ทำกายให้มีกำลังได้แล้ว เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง มีวิตกวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงบรรลุฌานที่สอง เป็นเครื่องผ่องใสในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจ ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางไปแห่งปิติ ย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย จึงบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข แล้วแลอยู่ และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ เรานั้น ครั้นเมื่อจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหวตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว ได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ เรานั้นระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ คือระลึกได้หนึ่งชาติบ้าง สองชาติ สามชาติ สี่ชาติ ห้าชาติบ้าง สิบชาติ ยี่สิบชาติ สามสิบชาติ สี่สิบชาติ ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติ พันชาติ แสนชาติบ้าง ตลอดหลายสังวัตกัป หลายวิวัตกัป หลายสังวัตกัป และวิวัตกัปบ้าง ว่าเมื่อเราอยู่ในภพโน้นมีชื่ออย่างนี้ มีโคตร มีวรรณะ มีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้เกิดในภพโน้น มีชื่อโคตรวรรณะ อาหารอย่างนั้น ได้เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว มาเกิดในภพนี้ เรานั้นระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่ อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการและลักษณะดังนี้ ราชกุมาร นี้เป็นวิชาที่หนึ่ง ที่เราได้บรรลุแล้วในยามแรกแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาท มีเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วแลอยู่ เรานั้นครั้นเมื่อจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหวตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว ได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อจุตูปปาตญาณ เรามีจักขุทิพย์บริสุทธิ์กว่าจักขุของสามัญมนุษย์ ย่อมแลเห็นสัตว์ทั้งหลายจุติอยู่ บังเกิดอยู่ เลวทราม ประณีต มีวรรณะดี มีวรรณะเลว มีทุกข์ มีสุข เรารู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่า ผู้เจริญทั้งหลาย สัตว์เหล่านี้หนอ ประกอบกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ผู้ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแตกกายแตกตายไป ล้วนพากันเข้าสู่อบายทุกติวินิบาตนรก ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ส่วนสัตว์เหล่านี้หนอ ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแต่ตายไป ย่อมพากันเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ เรามีจักขุทิพย์ บริสุทธิ์ล่วงจักขุสามัญมนุษย์ เห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่บังเกิดอยู่ เลวประณีต มีวรรณะดีวรรณะทราม มีทุกข์มีสุข รู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงกรรมนำกรรมได้ <coughs> รู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ฉะนี้ ราชกุมาร นี้เป็นวิชาที่สอง ที่เราได้บรรลุแล้ว ในยามกลางแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลาย ความสว่างเกิดขึ้นแทน เช่นเดียวกับที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาท มีเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วแลอยู่ เรานั้นครั้นจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหวตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว ก็น้อมจิตไปเฉพาะต่ออาสวัคยญาณ เราย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งทุกข์ และเหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลาย นี้เหตุแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้ความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ จิตก็พ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ ครั้นจิตพ้นวิเศษแล้วก็เกิดญาณอย่างรู้ว่า จิตพ้นแล้ว เรารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก ราชกุมาร นี้เป็นวิชาที่สาม ที่เราได้บรรลุแล้วในยามปลายแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท มีเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วแลอยู่